เปิดร้านขายหมูปิ้งโบราณอยู่ที่หน้าบ้าน เปิดร้านมาประมาณปีกับสามเดือน เฉลี่ยประมาณห้าร้อยไม้ต่อวัน แต่ว่าพีคสุดอยู่ที่ประมาณแปดร้อยรายได้เฉลี่ยแสนสองถึงแสนห้าต่อเดือน ลงทุนครั้งแรกเลยประมาณ สี่พัน กว่าบาท ไม่มีอะไรต้องซื้อเลย เตาเป็นเตาย่างบาร์บีคิวก็คือมีอยู่แล้ว ขวดข้าวเหนียวนึ่งต่างๆ มีหมดเลย ซื้อแค่วัตถุดิบ นี่คือโต๊ะกับข้าว ชื่ออ้อมนะคะ เปิดร้านขายหมูปิ้งโบราณอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ ก็ใช้แค่โต๊ะหนึ่งตัว แล้วก็มีเตา เมื่อก่อนจะเป็นเตาถ่าน พอเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้น เราก็เลยเพิ่มเตาเป็นเตาแก๊ส ส่วนหมูปิ้งของเราเริ่มแรกก็คือจะมีแค่ต้นตำรับอย่างเดียวเลย แล้วเรารู้สึกว่าต้องพัฒนาขึ้น ก็เลยหาสูตรทำยังไงให้มันดูแปลกใหม่ อร่อยขึ้น แล้วก็ทำให้มีมูลค่ามากขึ้นด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดโรยผักชีจะออกเปรี้ยวนิดๆค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว ตอนแรกมันเป็นแจ่วธรรมดา แฟนนั่งปาร์ตี้กับเพื่อน <laughs> คือเขาเป็นคนชอบกินกระเทียม เขาเอากระเทียมมาโรย มันก็กลายเป็นสูตรแจ่วกระเทียมเจียว รู้สึกว่ามันอร่อยขึ้น พอเราจะเน้นเป็น Delivery เป็นอันดับแรก มีลูกค้าที่อยู่ในหมู่บ้านบ้าง ในซอย บางคนก็เข้ามารับเองบ้างค่ะ ของเราจะมีแบบเป็นชุดค่ะ จะมีชุดเล็ก ชุดกลาง ชุดใหญ่ หลากหลายเมนูให้เขาเลือกอะค่ะ จะเริ่มต้นที่หกสิบบาท หน้าบ้านจะเป็นไม้ละเจ็ดบาท คือหน้าบ้านเราจะขายแบบเป็นไม้เลยลูกค้า แล้วแต่เลยหนึ่งไม้สองไม้เลือกได้เลย แรกๆก็อาจจะได้แค่นิดหน่อยค่ะ เราค่อยๆสะสมฐานลูกค้าไป ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้น ก็เริ่มขายประมาณเจ็ดโมงเช้า ขายทั้งวันเลยค่ะ บางทีนั่งเสียบหมูอยู่ก็เปิดแอปไปด้วย ตีสองตีสามก็มีคนสั่ง
ตีสอง
เพื่อนบ้านนั่งกินข้าวกินเหล้ากันข้างนอกก็เดินมาสั่ง เขาเห็นว่ามีรถมา อ๋อเขายังเปิดอยู่ เฉลี่ยประมาณห้าร้อยไม้ต่อวัน สูงสุดประมาณแปดร้อยไม้ รายได้เฉลี่ยแสนสองถึงแสนห้าต่อเดือน ก่อนหน้านี้ทำงานประจำเป็นพยาบาลวิชาชีพประมาณแปดปี
ตอนนั้นเงินเดือนเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ การเป็นพยาบาลก็คือทำเพื่อแม่ ตั้งแต่เรียน เราลองดูก่อนเราก็ทำทำทำได้ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตที่เป็นแบบของเรา เราเลือกเอง ก็เลยตัดสินใจลาออก จนในที่สุดเปิดร้านชาไข่มุกค่ะ รถแวนแล้วเอามาตกแต่งอะค่ะ ขับไปจอดขาย มันก็พอโอเคนะ แพ้ท้องเหม็นกลิ่นชาทุกอย่างเลย ไม่สามารถจะทำได้ แฟนก็เลยให้หยุดให้อยู่บ้าน แล้วก็อยู่ไม่ได้ <laughs> เราต้องหาอะไรทำ <laughs> แล้วก็เลยเริ่มที่บ้าน ส่วนหมูปิ้งของเราได้จากคนรู้จักแล้วก็เอามาปรับอีกทีหนึ่ง ไม่มีอะไรต้องซื้อเลย นี่คือโต๊ะกับข้าว <laughs> เตาเป็นเตาย่างบาร์บีคิวนั่นก็คือมีอยู่แล้ว ขวดข้าวเหนียวนึ่งต่างๆ มีหมดเลย ซื้อแค่วัตถุดิบ ลงทุนครั้งแรกเลยประมาณ สี่พัน กว่าบาท วัตถุดิบส่วนใหญ่ แล้วก็แบบอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอ่ะเช่นพวกถุงพวกถาดอะไรอย่างเงี้ยงานแรกสิบไม้ <laughs> ออเดอร์เดียวเลย วันที่สอง สามออเดอร์ออนไลน์ วันที่สาม ห้าออเดอร์ ก็รู้สึกเฮ้ยเราขายได้ ไม่ <laughs> ได้รู้สึกว่ามันทำให้เรา drop นะสามเดือนแรกอ่ะมันจะทรงๆอยู่ประมาณเนี้ย ไม่พอเราต้องเอาทุนสำรองเราที่เรามีอยู่รถตู้ขายน้ำขายทิ้ง <laughs> เพื่อเอาเงินมาเก็บไว้ แล้วอีกอย่างเราใกล้คลอดด้วยเราต้องมีเงินสำรองเนาะการที่เราแบบมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอาจจะไม่เยอะทีละนิดทีละหน่อยอ่ะมันก็สร้างความเติบโตให้เราในอนาคตได้ เราก็เลยทำไปเรื่อยๆทำสม่ำเสมอ แล้วก็รักษาคุณภาพหลังสามเดือนมาเติบโตแบบก้าวกระโดด เราเริ่มมีตัวตนบน TikTok ลูกค้าบางคนเขาตามมาถึงบ้านบ้าง บางคนก็คือทักเพจร้านมา พี่สั่งในแอปได้ไหม บางคนโทรมาพี่เปิดแอปให้หนูหน่อย <laughs> หนูจะสั่ง น่าจะทาง TikTok เยอะที่สุดค่ะออนไลน์ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขที่สุดในชีวิตเลย มีเงิน มีลูก มีเวลาให้กับทุกๆอย่างเลย โอ้ยพูดเลยจะร้องไห้ การเป็นพยาบาลมันก็มีเวลาของมันค่ะ สมมติเราทำงานวันหนึ่งเนาะ เช้ายันดึกตอนเช้าเราต้องไปทำงานอีก แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรามีลูกอะเราจะทำยังไง <laughs> เราต้องเอาลูกไปให้ยายเลี้ยงอย่างนี้หรอ เราอยากเลี้ยงเอง ตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะ เรามีเวลาในชีวิตของเรา ทั้งที่ตัวแรกอาจจะแบบขลุกขลักนิดนึงเนาะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝันตั้งแต่แรก แต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้คือที่สุดแล้วในวัยสามสิบสอง ร้านหมูปิ้งโบราณเพชรเกษมหกสิบสามนะคะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง ห้าทุ่มครึ่ง สามารถสั่งได้ทางช่องทางออนไลน์ ไลน์ แมน Robinhood Grab Shopee Food นะคะ หรือไม่ก็โทรติดต่อทางเบอร์ร้านได้เลยค่ะ สั่งกันมาเยอะๆนะคะ